หลายปีที่ผ่านมาศาลยุติธรรมนำวิธีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทซึ่งเป็นกระบวนการยุติธรรมทางเลือกมาใช้ในระหว่างการพิจารณาควบคู่กับการพิจารณาพิพากษาคดีของศาลมาโดยตลอดด้วยเห็นว่าเป็นวิธีการที่เป็นประโยชน์สูงสุดคู่ความสามารถตกลงขจัดความขัดแย้งได้ด้วยเงื่อนไขที่กำหนดขึ้นเองและต่างยอมรับกันดีกว่าการถูกบังคับโดยผลของคำพิพากษา ทั้งยังสามารถคืนความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันได้ไม่มากก็น้อย กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในระหว่างการพิจารณาจึงเป็นที่นิยมของคู่ความและได้รับการยอมรับจากประชาชนอย่างแพร่หลายมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งให้สามารถทำการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ตั้งแต่ก่อนมีการฟ้องคดีต่อศาล โดยประชาชนสามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้ศาลแต่งตั้งผู้ประนีประนอมมาทำการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่เกิดขึ้น เมื่อดิฉันเข้ารับตำแหน่งประธานศาลฎีกาดิฉันได้มอบนโยบายในการปฏิบัติงานแก่ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมทั่วประเทศว่าศาลยุติธรรมจะดำเนินงานภายใต้นโยบายสี่ด้านคือที่พึ่งเที่ยงธรรมเท่าเทียมและทันโลก โดยนโยบายด้านที่พึ่งมีความมุ่งหมายให้ศาลยุติธรรมเป็นที่พึ่งของประชาชนโดยไม่ต้องรอเป็นที่พึ่งสุดท้ายเท่านั้น แต่พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งแรกของประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือมีข้อพิพาทโดยนำการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องดังกล่าวมาเพิ่มเป็นกระบวนการยุติธรรมทางเลือกให้ประชาชนในการยุติหรือระงับข้อพิพาท การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเป็นกระบวนการยุติธรรมทางเลือกที่เข้าถึงง่ายสะดวกรวดเร็วและไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆโดยคู่กรณีสามารถยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้ด้วยตนเองโดยไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลมีผู้ประนีประนอมประจำศาลที่มีความเชี่ยวชาญเป็นคนกลางทำการไกล่เกลี่ยเพื่อหาทางออกร่วมกันภายใต้การกำกับดูแลของผู้พิพากษาเป็นการเปิดโอกาสให้คู่กรณีเจรจาตกลงกันโดยสันติวิธี และกำหนดเงื่อนไขในการปฏิบัติต่อกันเองโดยไม่ต้องให้ศาลวินิจฉัยชี้ถูกชี้ผิดซึ่งจะทำให้เกิดความบาดหมางมากยิ่งขึ้น หากไกล่เกลี่ยสำเร็จย่อมทำให้สามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคู่กรณีทั้งคู่กรณีสามารถขอให้ศาลมีคำพิพากษาตามยอมซึ่งสามารถบังคับคดีได้ทันทีหากมีการผิดสัญญาในภายหลัง หากไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จคู่กรณีก็ไม่ได้เสียสิทธิใดๆยังสามารถฟ้องร้องได้โดยกฎหมายให้ขยายอายุความออกไปอีกหกสิบวันนับแต่วันที่การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องสิ้นสุดลง การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องมีประโยชน์อย่างยิ่งแก่คู่กรณีที่มีข้อพิพาท ในปัจจุบันศาลยุติธรรมทุกแห่งทั่วประเทศมีความพร้อมในการดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องแล้ว ดิฉันจึงขอเชิญชวนให้คู่กรณีที่มีข้อพิพาทนึกถึงศาลยุติธรรมในโอกาสแรก และเลือกใช้วิธีการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเพื่อยุติข้อพิพาทได้ที่ศาลยุติธรรมทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ